สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่เกม Core Keeper กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาสร้างกันอีกแล้วทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาสร้างร้านสะดวกซื้อกันนะครับทุกคนเป็นร้านค้านะครับแบบว่าเอาไว้จับจ่ายใช้สอยนะทุกคนเพราะว่าโรงแรมเราอยู่ตรงนี้ไง <laughs> นี่ จาก part ที่แล้วนะครับที่เราทำโรงแรมให้เหล่า NPC นะครับทีนี้ถ้าเกิดเหล่า NPC อยากซื้อของสะดวกซื้อเนี่ย จะทำยังไงดีนะครับผมทีนี้ผมก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยวเรามาสร้างร้านสะดวกซื้อกันดีกว่านะครับ ทีนี้นะครับอย่างแรกเลยเราต้องสร้างกำแพงกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้ผมก็มีจุด mark มาให้แล้วนะครับนี่สร้างเลยนะครับ ชึบยาวๆเลยทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ วางกำแพงนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่กำแพงก็จะประมาณนี้เลยนะขนาดนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะวางพื้นนะครับให้เต็มพื้นที่เลยนะครับทีนี้การที่เราจะให้แสงสว่างกับร้านสะดวกซื้อเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นร้านสะดวกซื้อใช่ไหมทุกคนมันก็ต้องเป็นไฟนีออนไงมันต้องเป็นไฟแบบใช้ไฟฟ้าไงทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปูพื้นเสร็จแล้วเนี่ยผมจะวางไฟไว้ในนี้นะครับในทุกมุมเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะสว่างแค่ไหนนะครับโอเคถ้างั้นขออนุญาตไปปูพื้นแล้วก็วางไฟแป๊บหนึ่งนะครับผม เอาละครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ปูพื้นนะครับแล้วก็ใส่ไฟนะครับแล้วก็ทีนี้ผมก็เลยจัดห้องไปโดยปริยายนะทุกคนคือ ตรงนี้นะครับจะเป็นห้องใหญ่เนาะนี่จะเป็นที่วางสินค้านะครับแล้วก็3ห้องข้างบนนะครับตรงนี้จะเป็นแคชเชียร์นะครับนี่ตรงนี้ผมยืนนะเนาะแล้วก็ห้องด้านซ้ายด้านขวานะครับตรงนี้จะเป็นห้องแบบห้องของพนักงานแล้วก็ห้องแบบเก็บสต็อกข้างหลังอะไรอย่างนี้นะครับผม ทีนี้นะครับมาดูข้างหน้ากันบ้างข้างหน้าตรงนี้ก็จะประดับไปด้วยไฟนะครับทั้งหมด4ดวงเนาะแล้วตรงนี้นี่ประตูเลื่อนทุกคนเป็นไงร้านสะดวกซื้อ ต้องมีประตูเลื่อน <laughs> นี่ โคตรเท่นะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่พื้นนะครับนั่นคือใส่พรมเข้าไปนั่นเองนะครับผมจะใส่ให้หมดในนี้เลยนะครับเสร็จปุ๊บผมก็จะเอานี่เลยเอาโต๊ะนะครับ โต๊ะตรงนี้นะครับเอามาไว้เพื่อที่จะขายสินค้านั่นเองนะครับผมจะมาวางไว้ให้เต็มเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องวางพรมก่อนนะเดี๋ยวขอเวลาวางพรมแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการวางพื้นพรมนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่า จะเอาสีนี้เลยหรือเปล่านี่อันนี้ยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวค่อยตัดสินกันอีกทีนะครับผม ทีนี้ครั้งต่อไปนะครับ ผมก็จะวางโต๊ะแล้วเทคนิคการวางโต๊ะของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้เทคนิคอะไรทุกคนมันก็วางไปเฉยๆนี่แหละ ทีนี้ก็วางประมาณนี้นะครับ นี่วางประมาณนี้นะ แล้วก็เว้นช่องว่างให้มีทางเดินนิดนึงนะครับ นี่เราก็จะมาซื้อของอะไรประมาณนี้ได้นะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไป จัดวางก่อนนะครับผมว่าควรวางยังไงดีแล้วก็พื้นพรมของเราเนี่ยควรเป็นสีอะไรดีนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม เอาละครับทุกคนหลังจากที่ผมได้เปลี่ยนสีพื้นนะครับ แล้วก็วางไฟใหม่วางโต๊ะนะครับ วางโต๊ะที่จะขายนะทุกคนนี่ อันนี้คือโต๊ะที่จะขายนะครับ เป็นไงทุกคน ผมจะออกโทนแบบสีขาวดำนิดนึงนะ ให้สีมันตัดกันนิดนึงนะครับผม เพราะว่าผมไม่อยากใส่สีเยอะนะ ถ้าเกิดใส่สีเยอะแล้วเนี่ยมันจะดูลายตานะฮะ ก็เลยเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้การตกแต่งของร้านผมเนี่ยก็จะเป็นแนวสีขาวนะ แนวแบบสะอาดสะอาดนิดนึงนะครับผม เวลาเข้ามาแล้วก็จะมีแบบว่าเชลฟ์ขายของแบบนี้นะครับผม นี่วางขายได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแคชเชียร์นะครับ 2 อันตรงนี้นะครับผม เอาไว้แบบซื้อของเสร็จแล้วก็มาจ่ายตังค์ตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับผม ส่วนห้องซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแบบห้อง store ห้องเก็บของพนักงานอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ จะเป็นที่ออกหลังร้านนะครับ นี่ตรงนี้ก็สามารถออกหลังร้านตรงนี้ได้เลยนะ เป็นไง สุดยอดไปเลย <laughs> คิดได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ประมาณนี้ทุกคน ทีนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเติมของเข้าร้านนั่นเองนะ เติมของเข้าร้านแล้วก็เอาพนักงานมาเข้าร้านด้วยนั่นเองนะครับผม จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันได้เลยนะครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตเติมของแล้วก็เอาพนักงานเข้ามาก่อนนะครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้ห้างสะดวกซื้อของผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เป็นไงบ้าง สวยไหม เป็นไง โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ มีของหลากหลายมากนะครับ ในตรงนี้เนาะ แต่เรามาดูกันตอนแรกเลยนะครับผม นี่ ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าร้านเนี่ย ตรงหน้าร้านนะครับ ก็จะมีนี่เลยนะครับ เป็น ตู้นะครับ กดน้ำนะครับ หรือกดของกินตรงนี้นะครับผม นี่ตู้ซื้อของตรงนี้เนาะ มีทั้งหมดอยู่2ตู้นะครับ นี่ เป็นไง แล้วก็ตรงนี้มีNPC ตรงนี้นะครับ ผมจะเอาเป็นพนักงานนะครับ ร้านสะดวกซื้อเนาะ เราสามารถคุยกับเขาได้นะครับ เขามีเสียงด้วย นี่ได้ยินเสียงปะ <laughs> มีเสียงนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตู้อัตโนมัตินะครับ เอ้ยประตู เป็นประตูอัตโนมัติ นี่เปิดชื้อแบบนี้นะครับผม แล้วพอเราเดินเข้ามาเนี่ย shelf แรกเลยนะครับ ที่เราจะเจอนะ ตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็น shelf ขายพวกผลไม้นะครับ นี่ shelf ขายพวกอาหารนะนี่ ประมาณนี้เลยนะ ตรงนี้ก็จะมีมะละไก่กับสับปะรดนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวก hard berry นะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับพริกไทยระเบิดนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอาหารนะครับ พอต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก potion ต่างๆนะครับ น้ำยา buff แก้พิษ ป้องกันอะไรพวกนี้นะครับผม ตรงนี้เนาะ พอเราเดินเข้ามาเนี่ย ก็จะมี shelf สีดำตรงนี้นะ ที่วางสีดำตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าแนะนำนะครับ ที่เราแบบ เฮ้ย อันนี้เป็นสินค้าแนะนำนะ แบบซื้อเปล่าอะไรอย่างงี้ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นอาหารนะครับ นี่อาหารแบบสุดเฟี้ยวของเรานะ ตรงนี้ก็จะเป็น shelf ปลานะครับ นี่พวกอาหารทะเลนะ ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องประดับนะครับ นี่เป็นแหวนนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสร้อยนะครับ แล้วก็นี่เลยสินค้าแนะนำธนูในตำนานนั่นเองนะ <laughs> Phantom Spark ของเรานะครับผม แล้วก็ shelf ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอาวุธนะครับต่างๆนะครับผม แล้วมาชั้นสุดท้ายนะครับ มาชั้นตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอาวุธป้องกันนะครับ แล้วก็ของสวมใส่ต่างๆนั่นเองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของที่หาได้นะครับ เป็นของแบบเบ็ดเตล็ดอะไรพวกนี้เป็นของมีค่านะ ก็มาขายด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น figure นะครับ นี่เป็น figure นะ แบบเอ้ยถ้าเกิดใครยังไม่มีก็มาซื้อได้อะไรอย่างงี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกชุดเกราะต่างๆนะครับ ว่าแบบ เอ้ย นี่มีชุดเกราะที่แบบค่อนข้างหายากนะ มาซื้อได้ แล้วก็ shelf ตรงนี้พิเศษสุดๆไปเลยนะครับ ก็จะเป็น item อีเวนต์ต่างๆนั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าฮาโลวีนเข้ามาเนี่ย ผมก็จะเอาของฮาโลวีนเข้ามาเติมอีกนะทุกคน แล้วก็มา shelf สุดท้ายครับ ตรงนี้เป็น shelf เกี่ยวกับพวกเครื่องตกแต่งแฟชั่นนั่นเองนะครับ นี่เป็นไง สุดยอดนะครับผม พอเราซื้อของเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาตรงนี้ครับผม นี่ตรงนี้ก็จะเป็น shelf ที่แบบคิดตังค์นะ นี่เป็นไง นี่มีตังค์ด้วย <laughs> เป็นสัญลักษณ์นะครับ ว่าตรงนี้เป็น shelf คิดตังค์นะ ก็จะมีพนักงานนะครับ คอยแบบว่าคิดตังค์นะ ตรงนี้ก็เป็นแบบเป็นพนักงานที่คอยแบบว่าให้คำแบบแนะนำนะครับ นี่ จะซื้ออะไรครับอะไรอย่างงี้ แล้วก็ห้องสุดท้ายนะครับ เป็น2ห้องแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง store นะครับ นี่มีหีบนะ เป็นพวกแบบพักของอะไรอย่างงี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสุดท้ายนะครับ เป็นห้องที่จะออกไปหลังร้านนั่นเองนะ แบบว่าพนักงานแบบเอาของมาเติมอะไรอย่างงี้ก็จะเข้าทางนี้นะครับ เป็นไงทุกคน นี่คือห้างสะดวกซื้อของเรานั่นเองนะ สมมุติว่าคนในโรงแรมฝั่งนู้นใช่ไหมแบบอยากซื้ออะไรอยากกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็มาซื้อของตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับร้านสะดวกซื้อของผมนะครับผม ก็สำหรับโปรเจกต์ถัดไปนะครับ ก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ